สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ วัน เป็นวันศุกร์นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดู ออกไปทางไหนเนี่ยไปดู บ้านเมือง ของลาสเวกัสนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พาไปดูบ้านเมือง บ้านเมืองเขาเป็นยังไง โอเคติดตามชมเลยนะครับ เพื่อให้คนไทย ที่อยู่เมืองไทยได้ดูว่าเมืองลาสเวกัสเป็นเมืองแบบไหนบ้าง รถติดครับติดน่าดูเลย รถติดน่าดูเลยเพราะมันเป็น วันศุกร์ครับวันนี้ เป็นช่วงวันศุกร์ โอ้วันนี้รถติดนะครับ ติดมากๆ เป็นวันศุกร์อะ เรา ไปสนามบินดีกว่า อันนี้มาส่งคนที่แซมทาวน์ กลับขึ้นไปทางถนนฟลามิงโก้แล้วก็ตีเข้า มารีแลนด์หรือว่าอีเทิร์นก็ได้ เข้าไปทาง ทรอปิคาน่าแล้วก็เข้ากับ เข้าไปสนามบิน ในวิทยุนี่มันไม่ค่อยชัดนะ เนี่ยให้ดูบ้านเมืองเขา เชลนี่ น้ำมัน สามจุดเก้า เลยนะเนี่ย สามเหรียญจุดเก้าเซนนะเก้าสิบเอ็ดเซน อืมโคตรแพงเลย น้ำมันก็แพงของก็แพงอะไรก็แพง ตอนนี้แพงหมดเลย เงินร้อยเหรียญนี่แทบจะไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวนี้ไปไปตลาด ให้ดูสองฝั่งบ้านเมืองเขา อากาศวันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยไม่ค่อยร้อนนะ สองสามวันก่อนโอ้โห โคตรร้อนเลย ติดไฟแดงนานนาน เวลฟาโก้ เมื่อคืนให้ดูคลิปตอนกลางคืนแล้วนะวันนี้ให้ดูคลิปตอนกลางวันบ้างว่าเป็นไง นี่คือบ้านเมืองของลาสเวกัสนะครับสหรัฐอเมริกา เรากำลังเดินทางไปสนามบินร้านลีนี่คือร้านเหล้านะครับ เหล้าลดราคามีเบียร์สิงห์เบียร์ช้างของไทยมาขายด้วยนะ ร้านลีเนี่ย นี่มีไวน์มีแอลกอฮอล์ทุกอย่าง ยังไม่ได้แวะเลย หาซื้อเบียร์สิงห์กินกันแต่ว่าต้องทำงานก่อน ทางโน้นก็เป็นตัวเมืองลาสเวกัสนะครับเขาเรียกว่าสตริป มีคาสิโนสองข้างทาง ตอนนี้วิ่งอยู่บนถนน ฟลามิงโก้นะฮะ กำลังจะไปสนามบิน มาจากแซมทาวน์ ยูเทิร์นเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะ ไปสนามบินแต่ว่าเราจะไปเลี้ยวที่แมริแลนด์เนาะ อยู่ลาสเวกัสนี่เราได้เห็นรถ รถแพงๆ รถใหม่ๆ วิ่งบนท้องถนนตลอด เขาจะเอามาโชว์ตลอด มีออฟฟิศที่มาต่อ ที เอ ของแท็กซี่นะแท็กซี่ต้องมีใบอนุญาตขับแท็กซี่นะก็มาต่อทุกปีเลย ซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาล Desert Spring Hospital ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปไหนไปไหนไปไหนดี
กำลังจะไปสนามบินเนี่ย
อ๋อ
กำลังจะไปสนามบิน ไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้าง อยู่ไหนแล้ว
กำลังจะออกจากบริษัทก็จะ ไปทางจะไปสนามบินจะกำลังหาทางขึ้นฟรีเวย์
คนมาเยอะนะ เมื่อวานก็เยอะ วันนี้ก็เยอะ ไม่รู้เขาเขามีงานอะไรไม่รู้ ดาวเทาก็มีงานนะ
อ่าดาทานมี music พรุ่งนี้มีอ่า ฟุตฟุตบอลไง
เหรอ
ยู เอ็น แอล วี อ่า
อ๋อ
college football
อ๋อ มีหน้าเด็กวัยรุ่นมาทั้งนั้นเลยวันเนี้ย
อืม college football
วันนี้ อ๋อ
ยู เอ็น แอล วี เจอกับโอไฮโออะไรทั้งอย่างเนี่ย
อ๋อ แข่งกันที่ไหนอ่ะ
แข่งที่จะ อาริเกนนะ
โอ้ พรุ่งนี้ก็ปิดถนนอีกแล้วเนี่ย
อ่า
Origin Stadium
ที่อะไรที่แบบ อืม
มีคอนเสิร์ต
โอ้มาเติมน้ำมันปั๊มนี่ดีกว่ามั้งปั๊มอะไรมาเวริก มาเวริก
ถูกเหรอฮะมันถูกกว่าเหรอ
ก็ถ้าเงินสดก็เจ็ดสิบเอ็ด สามเจ็ด สามจุดเจ็ดอ่ะ
อืมง่ายถูกกว่า บางที่มันตั้งสามจุดเก้า สี่
เออ
แพงนะน้ำมันเดี๋ยวนี้
เออ โอ้เมื่อคืนสามารถรับที่ทุกวันเนาะ
ทำอะไรสามารถได้เหรอ
ทิปขับได้ทั้ง ไปส่งให้ไปสัน ผมว่าจะให้คุณร้อยหนึ่งคุณไปไหมว่างั้นว่ะ
โอ้ โอ
ไป้ไปว่างั้นว่ะ
โอ้ คือลัคกี้แท้
ลักกี้สามารถ
ได้สติ๊ปขับด้วยเหรอ
ได้ทิปขับด้วยสองหัวว่างั้น
ไปไหนอ่ะ
โอ้ไม่ได้ถามว่าไปไหน
อ๋อ ไปฮัตเซเลอร์ก็สบายแล้วฮะฮัตเซเลอร์สองหัวนี่ได้ร้อยเลยนั่นน่ะ
โอ้ยาว อืม อ๋อหลอกไป ทิปก็ไม่ได้เมื่อคืน
ทิปก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
อืม
ได้แค่เจ็ดสิบ
ทิปถึงร้อยไหมเมื่อคืน
ได้แค่เจ็ดสิบกว่า
โอ้
ได้แค่สามร้อย
ขาวก็ไม่ได้
บุ๊กบุ๊กก็ได้แค่สามร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ อืม
ไม่ถึงสี่ร้อยกับเขาเลย
ได้เลย
วันนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้รอบแรกก็ไม่ได้ทิปเลย
เมื่อวานในสองรอบรวดสองรอบแรก ไม่ได้ทิปสักสักบาท รอบที่สามได้รอบที่สี่ก็ไม่ได้อีกโอ้ เมื่อวานนี่สตาร์ทไม่ค่อยดีเมื่อวาน
อืม อืม
ไปเดิมก็เจออิสราเอลเลย
โอ้อ่ะ
หมดแล้วเจอตะวันออกกลางมันก็หมดที่ฉันไหน
เจอพวกนี้ไม่ได้หรอกพวกคนดำพวกเม็กซิกันนี่ จบข่าว
อืม
ข่าวเลย
สามเที่ยวแล้วใช่ไหม นครบอกไปสนามบินเลยว่างั้นว่ะ
อืม
แต่ก็น่าจะดีอยู่นะ
สนามบินคนมาเยอะนะสนามบิน
เครื่องบินวิ่งข้ามหัว เออ เห็นเครื่องบินวิ่งข้ามหัวไปหลายลำละ
พากันมาเยอะๆมันปิดถนนฟรีมอนต์จนถึงถนน เจ็ดถนนแปดเลยอ่ะ ที่ดาวเทาอ่ะ
โอ้ โอ้ ก็เราเราผ่านได้เฉพาะถนนคาสิโนเซ็นเตอร์ใช่ไหม
ใช่ คาสิโนเซ็นเตอร์ได้อยู่
ผ่านถนนไหนบ้างที่เราผ่านได้
คาสิโนเซ็นเตอร์กับเมนสตรีทแล้วผ่าน
จากถนนอะไรนะ
ถนนเมนแล้วเมน
อ๋ออ๋อ
ฝั่งทางตะวันออกนี่เขาปิดหมดแล้ว
อืม
ตำรวจกั้นหมดเลย มันขายของตามข้างทางหรือเปล่าหรือว่าไงไม่ได้สำรวจเลย
อืม
มันเทศกาลอะไรช่วงนี้
มันอะอะไรนะ Life is Beautiful คือ Music Festival
อืม
ใน downtown นะ
ใช่ โอ้ดึกๆมาก็ไปวิ่งเอา downtown แต่ถ้ามันไม่เมา <laughs> เจอให้ไม่เจอคนเมา
เออ
<laughs> สี่ร้อยห้าร้อยแล้วได้ ดึกๆแต่ว่าโอ้ไม่ไหวดึกเพลีย
ครับ
ตะกี้ก็ได้เนี่ยแหละได้ที่หนึ่งเลยไปส่งโฟโฟควีน
อ๋อ
ก็วิ่งไปเอาเลทได้เอาเลทไปส่งแซมเท้าก็กำลังมาเนี่ย
อืม
ได้แซมเท้าก็เนี่ยกำลังจะมาสนามบินเนี่ยนะ
โอ้
แซมเท้า
ได้จากถนนไหน
ได้เอาเลทนอตน่ะ
โอ้เอาเลยนอต
เอาเลทนอตก็ไม่มีรถเลยเมื่อกี้ไปถึงก็รับนะ
อืม
ก็รับเลย
โอ้รถรถไปทางแอนเดอร์สันเนี่ยก็รถเยอะเหมือนกันนะ
อ่าบางทีก็ติดเนี่ยแต่มันทำทางเสร็จแล้วแหละโอเคแล้วแหละ
มันโอ้มันมันติดเพราะมันทำทางใช่ไหมเมื่อก่อน
อืมแต่ก่อนโอ้โหติดหน้าดูเลย
อืมแต่
แลนด์ทับปิคาน่า
ไปดู ลงที่นั่นอะไร
ทีหนึ่งน่าจะ work กว่าอันนี้มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวอะไรมันจะไปไหนวะเนี่ย
เพราะบินออกสนามไหมยัง
ออกแล้ว
อ๋อโอเคแล้ว
บินออกแล้วเมื่อวัน
พี่ต้นก็ออกเป็นอาทิตย์แล้ว
วันพุธก็ได้ สี่รอบมั้งวันพุธได้สี่ห้ารอบ
อืม
ออกน้ำบินกันออกสนามกันหมดแล้ว อภิทศก็ออกมาขับแล้วเหรอ
พี่ต้นออกเป็นอาทิตย์แล้วว่างั้น
อืม มีหน้ารถเต็มบนถนนถึงเยอะมากเลยตอนนี้ทั้ง Uber ทั้ง Lyft
อ่า มันชาร์จผู้โดยสารเต็มที่เลยแต่ว่าให้ driver นิดเดียวเนาะ
อืมโอ้เยอะมาก
แต่ดีหน่อยว่ามันก็ หลอกว่าเออมีโบนัสให้อย่างโน้นอย่างนี้เราก็โบนัสที่อะไรก็มึงเอาจากผู้โดยสารไปให้เรา
<laughs> จากผู้โดยสารไปให้เรา
เออ มันไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่เซนเดียว
มันไม่จ่ายเราเลยมันรับอย่างเดียว
เบอร์ ขาย คิดอย่างเดียวสร้างโปรแกรมขึ้นมา
รับอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลยมัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเป็นเสือนอนกินเลย เบื่อเลย
เห็นว่าจะพาผู้ใหญ่วิชัยไปขับด้วยมันแกไปขับไปอย่างก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ชัย ออกไปขับแล้วเหรอ
เห็นว่าจะไปขับอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
มุดถ้ำมายังอ่ะ
ฮะ
มุดถ้ำมาแล้วเหรอ
ผ่านมาแล้วนี่ครับลงอ่าจะลงไปดูกำลังจะลง zero level แล้ว
อ๋อ
เออไปดูดิมันเป็นยังไงบ้าง เลยทำมาแล้ว zero level ได้เอ็กซิ
เมื่อคืนเจอผู้ใหญ่คำเครื่องสองสามรอบติดกัน ไปไหนก็เจอผู้ใหญ่คำเครื่องโอ้ยไปฮาลาดก็เจอไปส่งฮาลาดก็เจอ
อ่า
มาสนามบินก็เจอเอาไปเลย
อ่า
แกก็ขับทั่วเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า โอ้ไม่มีสักคัน
โอ้ แสดงว่า
โอ้
busy แล้วนี่ขึ้นไปข้างบนเลยรับเลย
เออขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย รวดแล้วนะขึ้นข้างบนแล้ว
คนมาเยอะแสดงว่าคนมาเยอะ
อ่าแสดงว่าคนมาเยอะ วิ่งจวดขึ้นข้างบนแล้ว ดูดิเป็นไงบ้าง โอ้จวดถึง number เลย shortcut ก็ได้นะมา shortcut ก็ได้ เคยมาใช่ไหม shortcut
อืมเคยอยู่
เออนั่นแหละมา shortcut ก็ได้เลยโอ้ไม่มีรถสักคันคนยืนรอเป็น แสนเลย
โอเคงั้นโชคดี
มีรถอยู่ โอเคโอเค
โอเค เรามาที่สนามบินแล้วนะครับ สนามบินแล้วนะครับเราจะวิ่งไปรับผู้โดยสาร มาถึงสนามบินแล้ว คนมาเยอะฮะวันนี้เมื่อวานกับวันนี้คนมาเยอะมากมา มาลาสเวกัสคนมาเยอะด้วย อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงชายพากินพาแอ่วด้วยนะครับ ชีวิตอยู่ต่างแดนหาเงินหาทอง มาหากินครับเดี๋ยวก็จะกลับไปเมืองไทยละ ช่วงนี้มันช่วงโควิดระบาด ทำอะไรมากไม่ได้ช่วงโควิดระบาด กำลังจะ ขึ้นไปรับผู้โดยสาร งานหนักอ้ายสิสู้บ่เศร้า งานหนักอ้ายสิสู้บ่เศร้า วิ่งขึ้นไปรับผู้โดยสารข้างบนนะครับ โอ้แท็กซี่ไม่มีเลยฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้ระวังนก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  โอ้ ผู้โดยสารยืนรอแท็กซี่เพียบเลยฮะ เข้าแถว นะเรากำลังจะ ไปเข้านัมเบอร์ รับผู้โดยสาร โอ้คนมาเพียบนะฮะ แท็กซี่ไม่มีคนมาเพียบ ดูดิดูคนดิ คนมาเพียบเลยท่านผู้ชม หืมคนมาเป็นหลายร้อยหลายพันคนเลย